กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมนายพิศาล มาณวพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับด้วยเวลาที่จำกัด ผมขอ ข้าม การชื่นชมขอบคุณ บทบาทสสส และเสนอข้อคิดเห็นห้าประการ ดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ผมชอบที่สสสบอกว่า ในรายงานนะครับ เกียรติยศ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย ดังนั้นสสสต้องไม่พอใจ กับรางวัล และผลการประเมินด้วยคะแนนเกือบเต็ม แต่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน พร้อมที่จะเผชิญ กับเรื่องท้าทายความสามารถ โดยเฉพาะการใช้ตัวชี้วัดผลงาน ที่ผูกโยงกับตัวเลขคนตาย คนบาดเจ็บ เรื้อรังก่อนวัยอันควร การสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวง เพราะตัวเลขเหล่านี้โดยข้อเท็จจริงไม่ได้ลดลง หลายตัวมีแต่พุ่งมากขึ้นทุกปี ประการที่สอง สสส ควรจัดลำดับความสำคัญ ของการใช้งบเงินกองทุน เพราะในรายงานฉบับปัจจุบันก็เหมือนกับรายงานสสสที่ผ่านมา คือขึ้นต้นสถานการณ์จัดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ ที่บุหรี่และแอลกอฮอล์ ผมเห็นว่าลำดับความสำคัญของการจัดงบ ควรทุ่มลงกลางเป้า คือมุ่งลดการตายตายก่อนวัยเจ็บป่วยเรื้อรังอันดับสูงสุด คือโรค เอ็น ซี ดี ของคนไทย กล่าวคือกลุ่มโรคมะเร็ง หลอดเลือดหัวใจเบาหวาน และอุบัติเหตุบนถนน ส่วนการควบคุมบุหรี่และแอลกอฮอล์ซึ่งมีความสำคัญยิ่งนะครับ ควรจะอยู่ในบริบท ของการป้องกันการตายก่อนวัยจากโรคมะเร็ง และอุบัติเหตุทางถนน โรคมะเร็งและเจ็บป่วยเรื้อรังสามารถลดได้ ด้วยการรณรงค์พฤติกรรมการใช้ชีวิตการบริโภคไม่หวานมันเค็ม การสนับสนุนการตรวจคัดกรองเช่นส่องกล้องลำไส้ ผมดีใจนะครับรายงานสสสปีนี้ในหน้าสิบเจ็ดมีการกล่าวถึงโครงการรณรงค์ ลดการบริโภคหวานมันเค็ม ผมเห็นว่าสสสต้องกล้า ที่จะใช้ตัวชี้วัดจากจำนวนผู้ป่วย เอ็น ซี ดี จากจำนวนเด็กอ้วน ผู้จัดการสสสเคยอธิบายไว้ในที่ประชุมแห่งนี้ว่าทำได้ยาก เพราะมีหลายปัจจัยผมจึงขอเสนอ ให้สนับสนุนโครงการแบบลงพื้นที่ เช่นในโรงเรียนในตำบล และกำหนดตัวชี้วัดเป็นเงื่อนไขของการให้ทุน อุบัติเหตุบนถนน สสส ระบุในรายงานหน้า สิบสาม ว่าการตายและบาดเจ็บลดลง ร้อยละ ยี่สิบสาม และ สามสิบสี่ แต่ในข้อเท็จจริง คนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียชีวิตมากขึ้นบนถนนกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน ห้า ปีที่ผ่านมาตัวเลขกระทรวงสาธารณสุขเช่นกันนะครับ คนตายเกือบ หนึ่งแสน คนบาดเจ็บกว่า ห้า ล้านคน ความสูญเสียทางเศรษฐกิจมากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท เมื่อวานนี้มีคนตาย หกสิบสอง คน เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ ห้าสิบ จาก หกสิบสอง นะครับ คนตายสะสมปีนี้ มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ถ้าคิดเฉลี่ยเดือนละ หมื่น คน เท่ากับเครื่องบินโดยสารในประเทศตก เดือนละ สองร้อย ลำนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากเรียนถามผู้จัดการสสสผ่านท่านประธานว่า สสสมีการตั้งงบประมาณรณรงค์ความปลอดภัยบนถนนในแต่ละปีหรือไม่ เพราะว่าในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด การจัดงบสนับสนุนแผนควบคุมบุหรี่แอลกอฮอล์ แผนละ สามร้อย กว่าล้านสูงสุดกว่าแผนอื่นๆทั้งหมด ผมตระหนักดีนะครับว่าสสสสนับสนุนโครงการเรื่องการรณรงค์ความปลอดภัยมากมาย เป็นที่ประจักษ์นะครับ แต่ผมอยากทราบว่าเคยมีการจัดงบเฉพาะเรื่องนี้หรือไม่ และถ้าจัดจริงผมขอเรียนเสนอว่าร้อยละเจ็ดสิบของงบนี้ จะต้องเป็นเงื่อนไขว่าผู้ของงบ ต้องตอบโจทย์เรื่องจักรยานยนต์เท่านั้น เพราะสี่ในห้าศพ ของทุกวันที่มีผู้เสียชีวิตมาจากจักรยานยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสามผมอยากให้สสสเดินเกมรุก ไม่รอข้อเสนอให้มานะครับ ตั้งเป็นเงื่อนไขพร้อมกับตัวชี้วัด จากเป้าหมายที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับ ข้อสี่ผมอยากให้สสสแช่แข็ง การของบสนับสนุนทางวิชาการชั่วคราวนะครับ ไปปัดฝุ่น รายงานที่เคยมีอยู่แล้วว่าจะเอาลงพื้นที่ได้หรือไม่ ถ้าจะมีการสนับสนุนในอนาคต ผมอยากให้ตั้งเงื่อนไข ของผู้ที่มาของบเพื่อศึกษาว่า ต้องมีบทในการนำลงปฏิบัติในพื้นที่พร้อมกับตัวชี้วัด ที่สสสมีความพอใจเท่านั้นนะครับ ข้อห้า สสสเน้นว่าทำงานเป็นการทำงานแบบน้ำมันหล่อลื่น ผมเห็นว่าปัญหาหนึ่งของระบบราชการไทยคือบูรณาการแต่โดยคำพูดเป็นวาทกรรม ผมจึงอยากเห็นสสสเนี่ยใช้เงินที่มีอยู่เนี่ย บังคับเป็นเงื่อนไขให้หน่วยงานต่างๆ หรือผู้ที่มาขอทุนเนี่ยจะต้อง จัดการปัญหาแบบบูรณาการและมีตัวชี้วัดชัดเจนเท่านั้นถึงจะได้งบสนับสนุน วิธีนี้ผมคิดว่าจะเป็นการ ชักจูงเป็นการบังคับ ให้หน่วยราชการต่างๆเนี่ยทำงานแบบบูรณาการนะครับ เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดท่านประธานครับ ขอสรุปว่าสสสเนี่ยถ่อมตัวเกินไปนะครับ พูดชอบพูดว่าเป็นเพียงน้ำมันหล่อลื่น แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยสสสมีงบประมาณส่งเสริมสุขภาพเนี่ยมากกว่าหน่วยงานหลัก แต่ละหน่วยงานของรัฐบาลด้วยซ้ำสสสไม่ใช่เป็น ข้าราชการไม่ใช่เป็นภาครัฐจึงมีความคล่องตัวในการทำงานมากกว่าผมจึงมีความหวังและก็แสดงความปรารถนาไว้ล่วงหน้านะครับว่าเป้าหมายสุดท้ายของสสส คือคนไทยตระหนักรู้รอบรู้ทางสุขภาวะ ไม่ตายไม่เจ็บป่วยก่อนวัยไม่ทุพพลภาพจากอุบัติเหตุโรคมะเร็งและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นอันดับต้นครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ